สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุ๊ปกรุ๊ปกันเนียสันไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผมพี่น้องนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับและก็สำหรับตอนนี้นะครับผมฮะเราก็มาพักอยู่ที่พัทยานะครับผมเพราะว่าวันนี้เราจะไปเล่น มินิคอนเสิร์ตอยู่ที่พัทยานะครับหลังจากที่มาขึ้นนี่เฮาเล่นอยู่ร้านเฟรนเฟสนะครับที่ สะพาน4นะครับผมฮะระยองนะครับผมสะพาน4ปลวกแดงระยองนะครับผมเราก็นะครับตอนนี้เรามาพักที่ ห้องนะครับผมฮะ ก็ตื่นแล้วนะครับแล้วก็ ตื่นแล้วอีกเช่นกันนะครับผมฮะสำหรับตอนนี้ มารับพี่ใหญ่นะครับผมมารับไอ้ใหญ่ <laughs> แต่งตัวแล้ว <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บุกถึงห้องเลยครับผมนะครับแต่ว่ามือเนี่ย <coughs> โอ้เสียงร้องเพลงเดียวกับเสียงแหบก็ได้นะครับแต่ว่ามือนี้นะครับผมนี่ นะครับถึกไอ้ไงแล้วปลุกได้แล้วโทรไปปลุกแล้วตื่นแล้วประมาณสัก30นาทีเราตื่นเราก็ได้โทรไปหานะครับทั้งโทรไปหาแล้วก็นะครับบอกว่าตื่นแล้วยัง สงสัยหิวเข่า
เดี๋ยวไปหากินข้าวกัน
ความหิวเข่าเป็นเหตุครับผมพี่น้องนะครับโอ้ยสงสารอายุไอ้แล้วบ่ได้กินเข่าเมื่อคืน
กินเหรอ
บ่ได้กินเข่าตอนก่อนแสดงอะนะ
โอ้ยกินอยู่ดิ
บอกก็กินตอนนั้นน่ะเนี่ยไอ้กินตอนนั้นน่ะซื่อๆเนาะ โอ้เอ็นดูจังเลยนะครับผมพี่น้องโอ้
โอ้ย
เนี่ยส้น นี่นะครับ
นี่
โอ้มีหัวส่งในอยู่ในนี่
ทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่าง
กระเป๋าเจมส์บอนด์
นะครับ ถุงเท้าเสื้อผ้านะครับผมที่ลืมไม่ได้นะครับผมเบิ่งพี่น้อง ได้เป่าผมนะครับผม
ผมมันต้องแห้ง
ยังก่อนนะ
ผมมันต้องแห้ง
ผมมันต้องแห้งนะครับผม
ผมต้องสระ
มันต้องแห้งนะครับตอนนี้ก็อยู่ในห้องนะครับแต่ผมออกมาจากห้องผมแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ รีสอร์ทนะครับผมตอนที่พัทยาแล้วก็กำลังจะเดินไปทางไปที่ ร้านมื้อนี้เฮาเล่นร้านนี้ยังว่าอ้าย
การละครั้ง
ฮะ
การละครั้งบ่หรืออิหยังนี่ล่ะ
การละครั้งบอกการยังก่อน
การละครั้งอิหยังนี่ล่ะ
แม่นบ่
อิหยังสักอย่างนี่ล่ะโพสต์อยู่
ผมลืมร้านไหมพี่น้องผมลืมร้านนะครับผมเดี๋ยว ลืมร้านนะครับการละครั้งกันบ่
อืม
การเวลาหรือการละครั้ง
อิหยังบ่รู้จำบ่ได้ครับ
จำไม่ได้พี่ก็จำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้เช่นกันนะครับ
อยู่ในไลฟ์
อยู่ไป เบิ่งในหน้า Facebook นะครับผมให้แชร์ไว้แล้วนะครับผมพี่น้องนะครับ วันนี้เรายังเล่นอยู่ในพัทยานะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปวันที่25เราไปเล่นอยู่ที่หมอชิดนะครับเข้าไปอยู่หมอชิดนะครับหมอชิดก็คือนะครับเป็นเวทีแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับเวทีกลางแจ้งน่าจะเป็นกลางแจ้งหน่อยเนาะ นะครับแล้วก็ตอน
ทมินโยกล้าแกร่งละไม่เคยกลัวใครเหยียบย่ำไปละทั่วพื้นแผ่นดิน ชาวบ้านมีอยู่มีกินนายห้อยทมินละช่วยเหลือเจือจูนเอาพอสำนีละ
เอา
โอ้ยพี่น้อง
สวัสดีพี่ช้างนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับมา
มาถึงกี่โมงนี่
ฮะ
มาถึงกี่โมง
เมื่อคืนใช่ไหม
ไม่ตอนนี้
ตอนนี้
เอามาถึงแต่เมื่อคืนเลย
เมื่อคืนมาถึงกี่โมงไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า จำได้ว่าคือแบบหลับสนิทเลยนอนประมาณสักตี 5ได้มั้ง
เหมือนกัน
อ่านก่อนผม
เมื่อคืนมอด
ฮะ
อ่านก่อนผม
เคลียร์ของกินข้าวแล้วรับ
เออ โอ้ย อย่าอยู่เมื่อคืนวันนี้เราก็จะไปเล่นอยู่ที่ร้านอะไรนะ
การเวลาครับ
การเวลาเนาะการเวลา
ใช่อยู่ที่
พัทยา 3
พัทยาสาย 3
พัทยาสาย3
บางละมุงชลบุรีครับ
ครับผมเพราะว่ามันจะอยู่ติดกับทะเลเดินไปไม่ถึงกิโลก็ลงทะเลนะครับ
เดี๋ยวมันจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทะเลมันนี้
มันจะเจอ ใกล้ๆwalking street วู้รู้จักด้วยเยี่ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย อะไรอย่างนี้
walking street นะครับผมฮะแล้วก็ มันจะเป็นนะครับถนนคนเดินตอนกลางคืนนะครับผมแถวๆนั้นแหละใกล้ๆกันนะครับบ่ไกลกันนะครับโอ้ได้ยินเสียงร้องเสียงล่ำกันเลยยังเขามาเบิ่งกันนะหันนะหันนะ
ว่าสองคนนี้ยังกันอยู่
เออเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะเนี่ยโอ้
ซ้อมครับ
ผู้หนึ่งฟ้อนผู้หนึ่งล่ำนะ
ซ้อมซ้อมซ้อม
แล้วก็ นะครับวันนี้ อยู่ที่ร้านนะครับก็สามารถไปให้กำลังใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้นะครับเข้ากับ เน้นความสนุกสนานอีกเช่นเคยนะครับผมที่ร้าน การเวลานะครับผมที่พัทยาสาย3นะครับผมก็ไปให้กำลังใจได้เด้อพี่น้องนะครับผมฮะผู้ใดสิติบผู้ใดสิตับผู้ใดสิตุบก็ได้ครับผม
ติ๊บซื้อๆกันได้แต่ตับบ่ไหว
โอ้นะครับฝากพี่น้องน้ำเนยด้วยครับเด้อนะครับผมผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับผมฮะมาติดตามกันได้นะครับผมฮะมีวาร์ปได้นะครับผมฮะสำหรับใครที่ อยากติดตามนะครับผมฮะอยากติดตามน้องแซมนะครับผมฮะน้องแซมนะครับ Facebook อะไรเอ่ย
Facebook แซมชนะชัยครับ
แซมชนะชัยนะครับผมฮะเป็นรูปแบบไหนเปิดโปรไฟล์ให้ดูหน่อยได้ไหมนะครับเพื่อพี่น้องอยากติดตามเพื่อพี่น้องอยากทักเล่นทักหานะครับหรือว่าพี่น้องอยากให้กำลังใจเนาะนะครับก็สามารถให้เบิ่งก็ได้ครับผมฮะใน โอ้ศิลปินน้องใหม่ไต่ดาวผู้ใดเพิ่นนะครับหน้าปกนี่บ่แม่นอันรูปอันนั้นพี่น้องนะครับนี่คือนะครับผมฮะอัน รูปโปรไฟล์เพิ่นนะครับผมฮะแซมชนะชัยนะครับพี่น้องนะครับสามารถ add ไปหาได้หรือว่าติดตามกันได้นะครับผมสำหรับน้องนะครับตันนะครับผมฮะพี่น้องคงจะรู้จักกันดีนะครับผมฮะมาจากทางถิ่นฐานบ้านเดียวกันนะครับผมฮะศรีสะเกษนะครับผมฮะแต่จริงๆหรอกบ้านพี่เขาเรียกได้ว่าศรีเกษศรีเกษเนี่ยจะ
เย้ บ้านเดียวกัน ใช่ครับ
พูดคำแค่ว่าศรีเกษศรีเกษ
ได้อยู่สุรินทร์พี่น้อง
ฮะ
ซีเกต
ศรีเกษครับบ้านใกล้ๆกันครับอันนี้แหละ
แต่ว่า น้องผมก็อยู่สุรินทร์บอกคือกันนะครับซีเกต
สำเนียงมันคล้ายๆกัน
สำเนียง ไทยครับผมฮะสำเนียงไทย
ไอ้
ถ้าว่าสมมติว่าคือถ้าสมมติว่าคน ศรีสะเกษคนสวยหรือคนสุรินทร์หรือคนเขมรมาพูดลาวมันก็จะประมาณนี้สำเนียงมันก็จะประมาณนี้เด้ เพราะว่า ในการเว้านะครับผมฮะให้คน คำว่ารอเรือรอลิงเนี่ยรอเรือรอลิงของคนส่วยหรือเขมรก็จะเป็นออกรอหมดเลย
ใช่
เพราะว่านะครับคือชัดเจนมาก
รอรอยสัตว์
เออ
ครับ
มันจะชัดเจนมากเลยนะ
ชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนนะ
ชัดเจน
<laughs> ชัดเจน
ชัดเจน
นะครับวันนี้เราก็ได้พักที่นะครับผมมาสำหรับรีสอร์ทสวยๆรีสอร์ทดีๆบรรยากาศดีนะครับผมฮะจากปามุดนะครับ
แมนแมนแมน
ขอบคุณฟัง
ก็ไม่แพงนะครับห้องสวยนะครับห้องน้ำสะอาดนะครับดูดีมากเลยแต่มันไม่สะอาดก็เพราะสองคนนี้หรือเปล่า
ของมาไหลซื่อๆสิเก็บอยู่
โอ้ของมันหลายนะครับ ห้องน้ำสะอาดนะครับแล้วก็ห้องสวยนะครับผมฮะกลิ่นอับไม่มีนะครับผมฮะสีสวยด้วยนะครับผมพี่น้องนะครับเบิ่งบรรยากาศกันแล้วกันเนาะ
สบายตาเมื่อคืนมาหอดหลับแบบหูเรื่อง
ครับผม แม่นบ่ มาหอดดนเด้มาขึ้นมาหอดตั้งแต่ตี
แมน
3ตี4เอ้ยตี4
แมนตีสี่
อ๋อให้พร้อมๆกันได้ครับ
ฮะ
ไล่ๆกัน
หมูเจ้าหอดก่อน
หอดก่อนแป๊บเดียว
แม่นบ่
แม่นหอดก่อนแล้วผมหอดทีหลังแล้วคือเมื่อคืนนี่ผมก็ไปนั่งกินข้าวอยู่ศาลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เข้าห้องประมาณตี 5นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันเลิกตี 2ได้โยลานเนาะ
ใช่ครับ
กว่าจะมาถึงทำธุระนะครับผมก็เป็นเรื่องปกติไปนะครับผมของคนที่นะครับ ทำมาหากินในตอนกลางคืนนะครับผมฮะเว้ากันได้เลยเว้าไปเลยกับพี่น้องนะครับ
ไม่มีใครว่านะ
อ๋อบ่มีไผว่านำโอ้มาสร้างว่าแท้คนบ่ครบบ่หรือยังไง
อ๋อ
<laughs> นะครับสวัสดี FC นะครับผมที่ชมFacebook ไลฟ์สดนะครับผมของช่องน้องตันด้วยนะครับทางเฟซน้องตันด้วยนะครับแล้วก็นะครับ
เอ้ย
แล้วก็ฝากพี่น้องน้ำเนี่ยติดตามนะครับผมฮะเฟซอะไรนะน้องตันใช่ไหม
ครับ Facebook ตันณัฐพลครับแล้วก็
ตันอรรถพลนะครับผม
TikTok ตันณัฐพลเพชรบันแพงนะครับ
TikTok โอ้
ดาวติ๊กต็
นะครับผม
แล้วก็
อกที่นี่
ในขณะ TikTok ดาว TikTok
ช่อง YouTube ตันณัฐพลเพชรบันแพง Official
นี่
ฝากน้ำแน่ครับ
ครับผมฮะแต่พูดถึงว่าถ้าเรื่อง YouTube ต้องถ้าจะนะครับผมฮะหรือว่าจะมีการเปิดในเครือข่ายของสาวน้อยต้องเป็นเครือข่ายของลำเพลิน Official นะครับถ้าอยากเปิดไมค์หรือว่าอยาก ต้องการนะครับสั่งตัวตนหรือว่าต้องการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งได้พ่อมวลพ่อมีแห้งพ่อฮีห้านะครับก็สามารถแจ้งบอสได้บอกบอสได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวบอสจะพิจารณาแล้วก็นะครับจัดแจงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมพี่น้องนะครับเอาจังไดคลิปนี้นะครับผมมาได้เบิ่งแล้วสองพระเอกหน้าใหม่นะครับผมฮะน้องใหม่ไต่ลาว ไต่ดาวสิเออโอ้ย
ได้ แต่ไม่แต่
แต่แล้วมันเป็นลิง
ไม่ไต่ดาว
แต่แล้ว
โอ้ยเนาะส่งมุกให้กับบ่เล่นกันเว้ยเอ้ยเอาบัดนี้นะครับผมพี่น้องนะครับฝากไว้น้ำแน่สองพระเอกนะครับผมฮะสำหรับน้องตันนะครับผมอรรถพลนะครับผมพี่น้องติดตามได้เด้อพี่น้องเนาะแล้วก็น้องแซมชนะชัยนะครับผมพี่น้องนะครับฝากไว้น้ำแน่คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจุงกระเอาคุณบ๊ายบายครับ